สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กอยู่ที่คลอง ยี่สิบสอง องครักษ์นครนายกนะคะ อยู่ใกล้กับวัดปากคลองพระอาจารย์นะคะ ใกล้กับโรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์ค่ะ จุดที่ตุ๊กพามาชมวันนี้นะคะ คือทางเข้านะคะ โซนที่ใกล้กับวัดปากคลองพระอาจารย์นะคะ และโซนที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ คือโซนแปลง G นะคะ ซึ่งเดี๋ยวโซนนี้นะคะ เราจะแบ่งขายแปลงละ สองร้อย ตารางวานะคะ ตารางวาละ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ก็จะเป็นแปลง จี หนึ่ง จี สอง จี สาม จี สี่ จี ห้า จี หก จี เจ็ด จี แปด นะคะ แปลงละ สองร้อย ตารางวา ไล่มาจากด้านในนะคะ ตารางวาละ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ส่วนโซน A นะคะ โซน A จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ซึ่งจุดที่ตุ๊กยืนอยู่เนี่ยคือจุดบริเวณทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตในแปลงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าโซน A มีว่างตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็ โซน C โซน E นะคะ แล้วก็โซน P นะคะ ซึ่งโซน A ที่ว่างนะคะ ด้านในนู้นก็คือ A สิบ เอ่อ เอ สาม นะคะ แปลงที่ว่างด้านในนู้นคือแปลง เอ สาม นะคะ รหัสโฉนดนะคะ เก้าสองสามสี่ สี่ร้อยสิบสอง ตารางวานะคะ ตารางวาละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ เอ สิบห้า สี่ร้อยหก ตารางวานะคะ โฉนดเลขที่ เก้าสองสองสอง นะคะ เอ สิบหก โฉนดเลขที่ เก้าสองสองหนึ่ง นะคะ สี่ร้อยหก ตารางวา แล้วก็ เอ ยี่สิบหก นะคะ โฉนดเลขที่ เก้าสองหนึ่งหนึ่ง เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ เอ สามสิบสอง โฉนดเลขที่ เก้าสองศูนย์ห้า ห้าร้อยเก้าสิบแปด ตารางวา แล้วก็ เอ สามสิบสี่ โฉนดเลขที่ เก้าสองศูนย์สาม ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวา แล้วก็ เอ สามสิบห้า เก้าร้อยสอง เออ โฉนดเลขโฉนดเลขที่ เก้าสองศูนย์สอง นะคะ เนื้อที่ ห้าร้อยสามสิบหก ตารางวา เดี๋ยวตุ๊กก็จะพาไปอัปเดตด้านในนะคะ ส่วนโซน C นะคะ โซน C ก็จะมีว่างแปลง ซี สิบสาม นะคะ โฉนดเลขที่ เก้าหนึ่งสี่ห้า สี่ร้อย ตารางวา ซี หนึ่งเจ็ด นะคะ โฉนดเลขที่ เก้าหนึ่งสี่หนึ่ง สี่ร้อย ตารางวา แล้วก็ถ้าเป็นแปลง E นะคะ ว่าง อี สิบเก้า นะคะ เก้า โฉนดเลขที่ เก้าศูนย์หกศูนย์ นะคะ สี่ร้อย ตารางวาด้านในนะคะ ซึ่งเราขายตารางวาละ หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนโซน P ก็จะอยู่ติดถนนลาดยางฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาวนออกไปชมบรรยากาศนะคะ ถ้าเป็นโซน P ก็จะมีว่าง พี สิบ นะคะโฉนดเลขที่ แปดศูนย์สองหกหนึ่ง สี่ร้อย ตารางวานะคะ ตารางวาละ สามพัน บาทนะคะ พี สิบสอง โฉนดเลขที่ แปดเก้าหกห้าศูนย์ สี่ร้อย ตารางวานะคะ แล้วก็ พี สิบแปด โฉนดเลขที่ แปดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ด สี่ร้อย ตารางวาค่ะ เดี๋ยว ตามไปชมบรรยากาศด้านในพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยนะคะ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศทางเข้าแล้วก็จุดสังเกตถนนทางเข้าแปลงนะคะ ด้านข้างนี้ก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนลาดยางนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาถึงบริเวณหน้าแปลงตรงนี้นะคะ นี่ ถ้าฝั่งนี้ก็ต่อขยายไปจากทางนี้นะคะ ถนนเนี่ยเราก็ยกเป็นถนนทางสาธารณประโยชน์แล้วนะคะ ทั้งโซน A B C D E F เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในแปลงกันต่อค่ะ ท่านใดสนใจที่ดินเพื่อปลูกบ้านสวนนะคะ แปลงละประมาณหนึ่งไร่นะคะ ก็ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในพร้อมๆกันค่ะ